สวัสดีค่ะ วันนี้มารับจ้างถอนกล้า ถอนกล้าข้าวค่ะ นี่
อาชีพก็มาบน อาชีพก็งง
<laughs> ไปดูกันใกล้ๆนะคะ ถอนกล้าข้าวนี่นะคะ เพื่อเอาไปดำต่ออีกนาหนึ่งนะคะ
ชอบแรงเลยไหน เดี๋ยวอันบดา
โธ่ กาบาเรอนั่นหัวพ่อโลนหนึ่ง
โอ้เครื่องนี้บาเรอนั่นน่ะเถา
ไม่หิวหมอ ข้าวใส่ไฟใส่กันไหนลง
โอ้ย อีปอย
พวกกำลังเต็มปรีปุยเอ้ย
<laughs>
เฮ็ดเลิกละ ไอ้ยายเอาไว้ไหนนี่ พี่จะเอาดอกเงินเลย
เทน้ำไว้หั่นน่ะ
อีกแล้วปุยเอ้ย ได้ชาติมันพี่กินมันพร้อม
โอ้
เคยลกกาที่หรือวะ
ก็เคยลกกันแล้วเฮ็ดเอาเองแล้ว
มันก็เคยลกขึ้นไป
บัดหันอย่าเบา แม่มึงบ่ได้คลอกลูกแม่มึงก็ตายบัดหัน มึงต้องลก บ่ลกที่บ้านหมด
เรื่องอะไรจะลก
เออวานหมดนะหัวก็เข้าบ้านหมดนะ เรื่องอะไรฉันจะตายหรือยา
เฮ้ยเอาค่อยเลยเหลือ ตามสอบเลย
รู้
บัด นี่ปุยเอ้ยนะบุญคนอารมณ์ขนาดไหนดี นี่ อย่าลงไปนะ
เจดวนเจอเจอเด้อ
ก็เลยบอกเพี้ยนบัดไหน
หัวจะตะเงียนไปโจ๊ะว่า กระบื้น
โอ้ยลุงก็หาไม่เนี่ยแบบว่าไม่ได้คุยลง
เออหัวอีกลับขนาดนี้
ไม่เอาเตะอยู่บ่เอ้ย
นั่งกินอะไรจะเตะนั่งโอ้โหเจ็บเออไปแล้วมึงเตะจัก
เลยแกแอด
โอ้โห โอ้ย อะไรเข้ามาอีเปียงกูต้นอะไรเข้ามาอีเปียงกูต้นเตะหมดอี โอ้เจ็บไปตั้งหมด
เอามือเตะละบาดก็อุด
เออน่ะเตะก็มานั่งนะทอระบบสติ
ก็มือเตะกี่แหละ
ป้ายังที่หน้าตาที่มานั่ง
โอ้ โอ้ยกี้เลยแหละ ไปปูนซึ่งควันเปิดออกบ่ได้ปีนกูต้องรื้อเครื่องสว่างมานั่งอ้ำเลยแหละ
นี่เข้าอยู่ที่นี่ออกมาแกะเนี่ย
นั่งแล้วไปฟังดู โอ้ เอาอุ้มห้างบินไปบอก
เลยคือยายเยอะไป
กูถามมาโดนแล้ว
ไม่ตาสมองไหน
ก็ปึ้งต้องเจ้าเลยแหละ อันแซงลูก
อันแซงลูก อ่ะ เบอร์ไอ้เตะอยาก
เบี้ยจะอาทิตย์ละมึงไกล
แม่เก็บมากองกองคุณ
ต้องมาเขียนว่า ยายเป็นนวดนะไป กว่าวันก็โห นวดหนึ่งหมอนะ เวลาเอ็นผมขึ้นน่ะ ผมปวดเอวจังเลยอันโห เจออายุสองใกล้ทะเลาะ โอ้โห
อันจักคือหัวตรงนี้
เออ
ก็ไม่จักหรอก
บัวกระป๋องนะอันตรายเลยก็ได้ซอง
แม่ แม่เพื่อน แม่เพื่อนแต่
แม่ว่า
ถ้าต้องก็เธอค่อยแล้วมาจอดตรงนี้
อันก็ช่วยเรื่องไหน ช่วยวักตู้ยากตู้เย็น ร้านสมใจ พวกกระดังร้านสมใจทุกวัน
เนี่ย ทำไมไอ้ที่เขาตาอะไร
อันคอยลังรับอินเพื่อได้พงไหน พวกท่านรถ 11 นาฬิกาได้สิ มีนกคำสลานกคำอยู่เลยไหน
เออ
มีรถ เจออันที่เธอมีมาแรงเธอ อันค่อยรถรับอีกไม่ก็มันเพอันโห
แต่ก็ไปก่อนไปมาแล้วไป
ซิมแล้วรับไปอยู่
ฉันพวกกูช่วยก็เอาเลย มันตัวตายแท้
อันที่
ตายยัง
มือรุ่นนกคงในอันดี
เนี่ยไก่ตะเขาไป
บุบลุกอันชาวคงประเดือนอัน 15,000 อันก็ชื่อเรื่องนะเนาะ เคอรี่ไหน
อันไปเตะน้องล่ะ
ให้ไม่ดังว่าอันเนาะ
ว่าก็มาดังว่าอันล่ะ
มาดังอันที่ให้ออตะนะ
ว่าปอกไปปูนร้านหนึ่งอันดี
ให้เจ้ามาเจ้าให้ย่ามให้ก็อีกอันนี้ก็ดูมันเองแล้วจะให้กันนักอันนี้นะ
นักเขามาโมมาดังเบอร์โทรอันใจอายก็ดีเหรอ ที่น้องญาติแม่ก็มุ่งร้านดีว่า โอ้พวกบ้านไหน แต่บางคนกี่เติมอ่อนกว่าไป ดู บ้านแม่ปอชูเรื่องนี้มามาชูกับยาย เออ มีรถงกชูงูไอเอ้ย ไปกว่า ว่าเสียมบักช่องพอดีจะว่าไอ้แข้ง บุยนักโทษ เพราะ
อันนี้ก็มาไปชูตรงนี้
เดี๋ยวไอ้
ก็มึงนะ เจอเขาจับปืน
เออ เออ
ก็มาแจ้งนักโทษแล้วก็มีรถเนื้อยากอีก ได้อีกรถละ เศษเขาก็พุงละ 400 เฮา
มองไม่เห็น เอามา
ไอ้ละบาออก ฮะ
อันนี้คือ
เจ้าปาการจ้างคนปลาครึ่งวัน200 ไปละบา 200 นี่
ก็กี้กูจะมันนะ
คือกล้าที่พร้อม
แน่ 200 อะไรยังไงครึ่งวัน
จะเอาไป <laughs> ว่าไง
กันปาการ
ขอโทษนะคะที่เสียงเหนื่อยหอบ
บ้านเราก็200หมด
นี่ อันนี้คือพร้อมที่จะไปดำต่อพรุ่งนี้นะคะนี่
เอาเขาเอาก้านี่ครึ่งวันก็200ทั้งชู้ให้กัน ก็รุ่งว่าอัด
นี่นะคะ
แต่วัดนี่นะใน300ไหนเหมือนนั่นแหละครึ่งวันนี่ไหน
นี่ ที่ตัดนี่คือพร้อมเอาไปแล้วนะคะ
พอได้ซื้อถ้าว่าเรา800แล้วมึงจะซื้อให้เราเอาครึ่งวัน200
ที่เหลือก็ หน้าใครหน้ามันไม้ใครมันมันนับเอานะคะทีนี้
จ้างกันมาเลยเป็นยังไงนะ คงเศร้าขึ้นที่
นี่ตัดออกพร้อมเอาไป
จ้างมันขมอกเจอ
ดำต่อพรุ่งนี้ วันนี้เป็นการถอนกล้ารับจ้างถอนกล้านะคะ
เอาเรื่องในจ้างหมดเถอะชื่อไป จ้างรอบบายอ่ะ
ของหนูอยู่ตรงนู้น
เราเอาการลงบายจ้าง
ตรงนู้นหนูได้อยู่ที่ตรงนี้
ดำอ่ะ
ได้6-7 มัดอยู่นะคะนี่
บุญเพชร 300ดำอ่ะ
<laughs> วันนี้ต้องให้ได้30 มัดนะคะ
เอ็ดก้าละปง 400
ที่แน่ๆต้องหมดเนี่ย หมดผืนนี้แน่นอน
แต่ที่หลอดมาค่ะ
กล้าข้าวนะคะ
วิ่งหรือเปล่า
ต้องเอาให้หมดผืนนี้
เอาแม่บอกบิ๊กโบเห็นอยู่โรงพยาบาล
ได้กี่มัดไม่รู้แต่ว่าให้มันหมดหน้านี้นะคะ ผืนนี้นะคะ
ห้องพิเศษฮะ
โอเค เดี๋ยวเราไป ต่อ กันเลย และแล้วถึงเวลาพักเที่ยงนะคะ นี่ แต่ละมัดแต่ละมัดมัดใครมัดมันนะคะ ตอนนี้ เยอะเลยหนูใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ช่วงบ่ายนี้ <laughs> ช่วงบ่ายนี้เสร็จแท้ๆนะ นี่ จ้ะ ไปแม่ปุ้งแม่ปุ้งขึ้นกินข้าวแม่ปุ้ง
แม่ปุ้งไม่กิน
<laughs> แม่ปุ้งก็มาแม่ปุ้งก็คือแม่ท้องนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ เอาของ เก็บของ
โอ้โน
เก็บของกลับนะคะ ตอนนี้ กลับพักเที่ยง โอ้ นู่น ไปค่ะ ไปดูว่า ตอนเที่ยงนี้มีอะไรกินมั่ง นะคะ ลงแขกหวานเขาเฮ้ยลงแขกถอนกล้า
มาคุยคุยคุย
กินข้าวกันก่อน
ร้อนยังเขาเนี่ย
ยากาแฟ ของทาน กับข้าวเที่ยง โอ้ ละลานตา ว้าว
ตำหุ่งแซ่บขนาด
ส้มตำข้าวเที่ยงวันนี้
หน่อไม้ ต้มหน่อไม้
นี่เยอะแยะเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอรับประทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ